สุัเลีครับ <c oughs> ผมธนกิจบิมพาปราจารนวันนี้วันที่21กุมภาพันธ์2569ครั้งที่104 ที่104ตรงกับวันที่21กุมภาพันธ์2,519ข้าพเจ้าในธนะก,กิจพิมพาขอเป่งวาจาสัตยายพุทธมน์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระแด่องค์พระคำปฏิเทระเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จรุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิราตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสยาย่ของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตัคภูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นธรรมาที่อันควรแก่การสวดสัายมนต์ต่อไปด้วยเถิด <c oughs> บทที่ 1, ทนหนึ่งบทสวดพิมมเทวดาสมานตาจักวาเรสุอัตตราคันชันตุเทวตา सख मंग मुनिछन सा सुनु सखमोथा साख्ये काे चरूपे कि मे तरुवे खे हम तो महिखे ते पुमा चांतुवाचर धारा विषमे जख किन्धनता सन्ति के मुनिवरचना सतो में, तो में सुनु ธรมมสุนัขารโออายญพระธันตาธัมมัสุนัขารโออายญพระธันตาธัมมัสุนัขารโออายญพระธันตาบทที่สองบทสวดน้มันการสิทธิคาถานะโมตัสสะพะกวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะกวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะกวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่สามบทสวดจากกิริยาคาถานัตถิเมสรนังอัญงพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัตเซนะโทติเมมุตุสปทานัตถิเมสรนังอัญงธรรมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัตเซนะโสติเมหุตุสปทานัตถิเมสรนังอัญงสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัตเซนะโสติเมหุตุสปทา บทที่สี่บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัตถายาสัพปานีนางปูเรตวาปรามีสัพพาปัตโตสัมปุตมุตมังเอเตนะสัจวะเชนามหุตุสุปัตถวามหาการุณิโกนาโถอิตายาสัพปานีนางปูเรตวาปรามีสัพพาปัตโตสัมปุตมุตมัง เอเตนะสะตวะเตนามาหุตุสภุพทวามหาครุณิโกนาโทสุขายัสัพพปานินังภูเรตวะปรมีสะพาปัตโตสัมโภติมุตมังเอเตนะสะจวัเชนะมาหุตุสภุพทวะบทที่ห้าบทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมัยยังพัวาสักสุวิหารติขปิโรตุสัมมิมหาวเนมหาตาภิคุสังเขนัสติงปะจามเตหิภิคุสตเตหิสัพเทเวะอรหันเตหิทัตหิจโรกัทธาตุหิเทวตาเยปุเยนสันนิปติตาหุนติภควันตังทัตพนายาปิคุสังขันจา अतकोचातुना सुधा वात काना देवा था अयंको भक्वा सखेसु विहरती महावने सीमाने महता पिखो संख्यन सती पच मैं पिखु सत्ते सफे वहांतेतरो कथा ये भूये नीतिता मुक्ति भगवंता ยานุนัมไม่ยำปีเยนภควาเตโลปัสสังทำยามาอุปสสังทำิตวะภควัโตสัมติเกพเจกคาถาปัสยามาติอัตโพตาเทวตาเซยถาปีนามภรวาปุริโสสังมัญชิตตังวาปาหังปาซาเรยะปาซาลิตตังวาปาหังสัมมิเจยะเอวามวาสุถาวาเสสุเทเวสุอันตารหิตาภควัโตปุรโตปะตุระหังสุอัตโผตา เทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกามันตังอัตถันตุเอกามันตังที่ตาโภเอกาเทวตาภควัโตสันติเกอิมังคะทังอาภาสีมหาสมิโยโอนัสมิงเทวกายาสัมมาทตาอากาตังหาอีมังธรรมัสมัยยานทักจิตาเยวะอัปราชิตาสังขติอัตโผอัปราเทวตา พระวุโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสีตัตตาพิควรมะมาทังทังสูตินังอัตโนทุมกังสุสารติวเนตานิกาเหตวาอินทริยานิรันติปันทิติอัตโผอปราติวตาพระวุโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสีเจตวาทีรังเจตวาปารีทังอินทขีรังโอหัดจมาเมชาเดจารันติสุทาวิมาราจักุมาตาสุทันตาสุสูนาคาติ อาตภูอปราเทวตาพักัตโตสันติเกอิมาพาทังอภาสีเยเกติภุตังสรนังขตาเสนาเตคามิสันติอภัยภูมิปะหายะมนุสันเทหังเทวกายังปาริปูเรสันติติอาตภูพักวาวิภูอามันเตสีเยปุเยนาปิกเวตาจตุโรกัตธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนติปทา ตถาคตังทตัณญายปิโกสังขัญญาเยปิเตปิภเวาเยสุนติตามันธานังอรันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตัปรมายวะเทวตตาสันติปติตาเฮตุนเตยยตถาปีไมหังเอตารายิเยปิเตภิภเวาอวิตันติอนัตตมันทานังอรันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตัปรมายวะเทวตตาสันติปติตาอวิตันติเตยยตถาปิ ไม่ยังเอตาระหีอาทิกิตามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตติอาทิตามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตติตามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาธาสาธุ์คังมานาสิการุธาปัสิสามิเตวังพันเตติโหเทวีคุงภวาโตปจจโทสุภควะเอตาระวนดัสิโรภมุกัสสามิยัตถาบุมมาธนติตา

ภินใาจะวกิตาวานาตะกุมาตะโตวันจิตะตาตะเกตนรเทวะกายาปิันตาเตวิชนาตาิกวเยวะกิติกิกิตยจามิกิรหิอนุปปโสสตตะตาวะยะุมาตะปรวัตวาอิิมนโตุติมนโตวันนันโะสนโมธามาิกามังิุณงสัิัง จะจัดหาสาเหตุมาวตายักษานานาตะวันิโน่ที่มันโตยุติมันโตวันนมันโตยสศินโนมทัมนาพิการมุติปุณัะจึงไม่ิงมันนงสาธกีรติตาหาใายักษานานาตะวันิโน่ที่มันโตยุติมันโตวันนมันโตยสศินโนมทัมนาพิการมุติปุณัะจึงไม่ิงมันนง विद्यते स्रु रता तथा यकानतवणि नो इति मंतो युति मंतवना मंतो यस्य सिनो मद मनापि कामंति पुनात् निमित्ते मनं वेतामिता प्रत्यत तथा यकानतवणि नो इति मंतो युति मंतवना मंतो यस्य सिनो मद मनापि कामंति पुनात् निमित्ते मनं कुभीरो रजकहि कोवे पुलसानि वेजनं प्रियं च तथा तथा यकानं परि Purima Jati Sangga Jata Tara Toka Sasa Tika Tapa Nangati Pati Mahara Saya Pati Topu Tapi Tata bawa Inta Nama Mahapara Iti Mentotu Ti Mentowa Na Untuk Yasa Sino Mata Manati Kamu Pikuna Kuni Ti Mona Lakina Jati Sangga Jawirun Mota Pasa Sati Kumata Pati Mahara Saya Pati Topu Tapi Tata bawa Inta Nama Mahapara Iti Mentotu Ti Mentowa Na Untuk Yasa Sino Mata Manati Kamu Pikuna पदिमन्तति सम्राट चाउद्रोपकवः ससति लङ्कानां अधिपति महाराजाय तथादितो पुत्तपिदका बहुवा ปุริมาทิสันตตัลรตโธทีเนนาุลนักโกปิเมนนาวุปะโกกุเวโรตัลังิทัณฑ์ตารโธเมหาราชสมัตตาตุโรติตาพรารันบาลาทัตตุวันกปีรวัตเวเทตังมายาวินจต้าอูนตานิกาสัทธามายาบุกิณฑเวกิณฑวิภูเวิภูโตสหะตันธนกรรมเสธโธจกินุคันทุนิคันทุจปานาโธโอปมัญโยตเทวจุตโตกรรมติจจตเตโนตันธโพนโรจัสโนสโภ อากูปัญจสิโกเจวตินพุรุสุญยวัจจสาสเอเตจันเยจาราชนโอพันทภาสหารุุภีโมธมานาภิกามุมภูมิปุณานสมิติงมนังอาจากูนาภาษานาคาเวสาราสหัสก่ากัมพลัสตละอากูปยกาสหายติภิยามุนาตตรรถาจะอากูนาขายาสิโนเอรวันโนมหานาปสสะสมิติงมนังเยนาคารเจสหัสสหันติทิปาติชาปกขิวิสุทตะภูเวหายาสาธิวนามาจัปตา จิตาสุปนาอิติเตสานามังอภยันตานาค้าราชนะมาสิกุปันตโตเขมมะกาสิกุทโธสันไห่วาจานหิอุปวายันตานาคาสุปนาสารนามังคุปธังจิตาวุชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตารวาสวัสเสเตอิทิมโตยัสสิโนการัญชามหาพิสมาอสุราทานเวกัสะเวปจิตเตสุจิตติจัปหารา ราโทนมุจิสารสุตันกัพพะริภูตานังสัตเตเวโนามกาสนัยตัวพะริเสนางรามุขธัมโมปะกมุงสามโยธานิพพันเตปิภูนางสุิติมณังสมานามหาสมนามนุสสามนุสุตตมากิธาปุสิกาอาคุอาคุมโนปุสิกาอาถาคูหาะโยเทวา Yedaro hinta wasinoo paraka, mahaparaka, kutewa yasasinoo, tase teteta ka yadobe iti mento, iti mento wana, mento yasasinoo, matakmanapi, kamubikunan, semiting menang, tukakarumaha, aruna, akue, kana sasa ha o tataka ya pamukaha, สถามตาหารักพระช,ชาสม,มิสกาจแตยัตติโนธนิยางอาคาประชุนโนยติสาปุสเตประเทเวทวทากายยาสเปนวันกวนินโนยที่มันโตยุติมันตโตน,นโตยสัจินนมุทมานาพิกางมิิปิโนนพิกุลนันสมิติงมลาง kemi ya suci cahaya maka datang Yata Tino, no ketika kelalaan isi tata buat di nama jasa Aku, no aku ataku perni minta tete tak kaya tapi nanti wani no iti mento iti mento wani mento isi sino mata manapi pikunang bikunan kini tingwana sedih tete wani kaya sepenuhnya tawani no it naman wajena akan tunjatan jatuh sasa aku รูปธรรมริมกิรังโอตินนามนาสวังภเกโมคตารังนาคันตังวะจิตาติตังสุตรรมะปรมาตุตาปุตตาอิิมตโตสหัติังคุมารรตินโตจัสโสปาคสมิติโุนามสหัติปรมาโลกนาคมหาปรมาจิตติเตขปัปปัญจุติมันโตพิสมะกายโยยติโตปติธาอิทละกูบันเจกัสวัตติโนเตนชะวัดมัชโตอาคาหิโตบาลิวาริโตเตตตเตปันเตจินเตจเวตปรมะเก มารเสนาพิกามิปัญจะทางหาตามันที่อย่างเอาคันนาปันธะทาระเคนะปันมัดู้วสมัณฑาปริวารรธามาวุมนทโพเดนังอิทธิรธามหาเสโนกันหาเสนางอาเภษจิตปานินาตระมหัจเจศราัตวานเทรวังยุทธาภูสโกเมโครธนัยันโตสวิชุโกตถาโสตุทาวรติสังขุโตอศัยยังวเสเป็นจสัสพังริยาโยกเทวานตะปูมาตโตมทิวิตธาตวเกตะเนระเต มาราศนาบิกันตายที่สนาทับที่ตัวเตตะอาตพมะรุจตวาพุทธตะตาตานังวิตรเกนิปะกามุเมตังโวรังวีจยุงทับสัพเทมิจตัสังขามาพยาติตาเยาติโนโมเตันเตสหภูเตหิสาวกาเตชั่นเมจุตาเตบทที่หกสตุรชัยยปกรณ์ณโมเมพุทธเตเจสสารัตนาตยธรรมิกาเตชะพสิทธิปสีเทวานารายะปะระเม สวราสิทธิพรมาจาอินทาจตุโรกาคัมภีร์กกาสุนตาปูตุนคังคาจสพรสมาชัยยะประสิทธิปวานตุเตชัยยะชัยยะธรณีธรณีอุทัติอุทัตินาทีนาเทชัยยะชัยยะขั้งพลรตนนิสใยนิรายสายเสนะเมรุราชพะรนนาเชนชัยยะชัยยะคัมภีร์ผสมทีนาเกณฑนาพีปีสาตาปูตากาเรชัยยะชัยยะุนิมิตาโรเก ชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธนะมุขาชาชัยยะชัยยะวุรุณะมุวรุณะมุขขาสาตราชัยยะชัยยะจำปาทินานคภูรกันโถชัยยะชัยยะกันชกนัตุรงสุขาระภูจองศรีหพยัิติปีพาชัยยะชัยยะวุรุณะมุขายาตราชิตาชิตาเสนาเรปูนสุธินารเดชชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยชัยยรนีตาเรสทัสชัยยา ชัยยะชัยยะธรณีสันติสถาชัยยะชัยยะมังกรลัญญาภรว่เกชัยยะชัยยะวโรณยเทชัยยะชัยยะรักเสสุรัพุชัเตชาชัยยะชัยยะพรหมินทคพนาชัยยะชัยยะราชาติรารสัชชัยชัยยะชัยยะปัทวีงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกถัตตุสาวังชัยยะชัยยะมเหสมเหสุโรหาโรฮริเทวาชัยยะชัยยะพระมหาสุรัพุ ชายยชายยนาโควิรุณนาโวรุปโกจันติมารเวอินโทจัเวนะเตโยจัปุเวโรคุลโนปิตัอัคิวายโยจัปจุนโผกุมารโอทัตตะทัโกะอัถสารสัมมาเทวาสิทธิตาปัสะอาทโยอิสิโนสัวกาสัมพาชยยะราโมพระวรตเตชายะชายชายะธรรมโมจะสังโคจัตตังปาโรจะชายยะตังเอเตนาชยยะเตเชนะชายยะโสติพวะวรตเต เอเดนะพุทธเจนะโหตุเตจีมังคังช่โยปิพุทธกาศรีมัตโต๊ายังมรสัาติป้าปีมัตโตปราชโยขุโคสิยมโพธิมันเทบมุนิตาใช่ยตถาพรรมคคณาเมฮิสินนใช่โยปิพุทธกาศริมัตโต๊ายังมรสัาติป้าปีมัตโต๊ปราชโยขุโคสิยมโพธิมันเทบมุนติตาใช่ยตถาอินทคณาเมฮิสินนองใชโยปิพุทธกาศรีมัตโต๊ายังมรสัาติป้าปีมัตโต๊ปราชโย ุโคศยมโพธิมันเทวโมทิตาใช้ยตตานาคัณนานิสินนองใช้โยปิปุรตาสุริมตัตย่งปราสัจปาปิมตโวปราชโยผู้โคศยมโพธิมันเทวโมทิตาใชยตตานาคัณนาเิสินนอใช้โยปิปุตกาสุริมตัตยังราสัจปาปิมตโวปราชโยผู้โคสยมโพธิมันเทวโมทิตาใชยตตานาคัณนามิสินน ชัยโยปิฏตะริมโตอะยังมะรัจฉะปาติมโตปะระติโยโพสัญโญปุติมะเตโมติตานชะยะสัทธาสัพพะมัคคานาเมหิสีหนังชัยโยตะภูติยามุเรตะยานังมะติวะทโนเอวังตะวังวิชโยโหวิจ เอวังตาวังวิชโยโหหิชายสุชายมังคะเลอะปาระคุปลังเกสีเซปตาวิโปคาเรยพิเสเกตันตุจานังอะครับปัตโตกโมนติสุนักปัตตาสุมังคารังสุปวะาตังสุตตังสุพนโนสุมุโตจตุยิปังปรมาจาริสุภธาภินังกายกายกรรมบางวาจารกรรมบางปิธาภินังปิธาภินังมโนกรรมบางปฏิเทภิธาภิณังภิธาภิณังนิกตะวัน กตวานารพันตเถวทัพีเนเตอัธารธาสุตาบุรุนหาพุทธตาเนอารุคาสุบิตาโหทาสาหัพเพหิยาติพิภุสุนันตุโคนโตเยเทวาธมิงทานอติปตาธีฆายุกาสุธาหุตุสุบิตาหุตุสัพทานรักขันตุสัพสัตตานังรักขันตุชินาสาสันังยาคาจิปัฏฐานาเตสังสัพเพภุเรนตุมโนรัฐา युत्ता काेप वसंतरा सूखा सुखा तो यहां पुदीचे पुरस्वणता वा मे सुन ए का जाती जाहर เจตวัเนออนาคปินทิขตาอารามีตะตะโภพขวาวิภูอามันเตีิกขโบติพระธรรมเจติเจติภูพขวัตโตเบจตโรขุมพขวาเอตตาถาวจรูปปาทาวาภิเกเวตักตานางอนุปาทาวาตักตานางทิตาวาจาตาตุธรรมทิตาตาธรรมนิยามตาสัพเพตังขระหันิจเตตังตักตโตปิสัมพุทธวาปิสัมเมิติปิสัมพุทธวาปิสัมเมิตวะ อาทิกรทีเทเทเทปัญญาเปติปัญธาเปติวิวาเรติวิปัสสติอุตานิการุติสัพเพทั้งขาราอัิจาเตอุปาทาวาปิขเวนตัตตานามอุปาทาวาตัตตานามทิตาวาสาธาตุธรรมทิตาตาธรรมัญญามตาสัพเพทั้งขาราตุคาติตามตัตตโกปิธรมปุจิตวาปิธรมเมติ อภิธรรมพุทธิตัวอภิธรรมเมตวาวจิกติเตเตติปัญญาปติปัญตาปติวิวารติวิปัจติตุตาณิการติสัพเพทังขราตุตาติปุปาทาวานวิเคตตะตตาลานุปาัาวัตตะตตานานทิตาวสาตุทิตาวาสาาตุธรรมิจฉาตาธรรมนิยามตาสัพเพธรรมานตาติตังตะตะโตปิสังพุทธิตัว อภิสัมมณิตอภิสัมพุทธตวาอภิสัมเมตวาติกาติเตเตติปัญญาเตติปัญญาเตติวิวรติวิภัสติอุตานิการติสัพเพธรรมานตาเตมอิทัมโมตัปะพวะอัตมานาเตปิกุภะพวโตภาติจางวินันตุเตปบทที่แปดบทสวดปฏิกรตะคาถาอธิตานานาวะอมรยานาปติกังเกออนัคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ร่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงหวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทาตตามไปนี้นั้นต่างอปัตติจตานาคตาสิ่งเป็นอดีตก็รักไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยธรรมาัตถาตาวิปัสสติอสังฮิรังสังขุปังตังวิธามนุปโรหะเยผูใ้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นฉพาะหน้าในที่น,าน,านั้นนั้นยันคำแจ้งไม่งอนแงค่คอนแปลนเขาควรพ่อปูนาการเช่นนั้นไว้ อาเชว่าจะมาขับปารโกชัญญามรณะสุเวความเพียรเป็นผิดที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้วามตายแม้พรุ่งนี้นาฮิโนสังฆันเตนามหาเซเนนะมจุนาโรการปวาเพียนต่อมาจุลาซึ่งเมเตนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาพิงาหุรตมมะตาที่ตามต่างเวปรเทกระตติสันโตกิเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดทั้งกลางวันและกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แ <House> ม้เพียงราทีเดียวก็น่าชมบทที่าบทสวดธรรมสังเวกบปัจเจเวคณาสเเสังขราอิจาสังขารคือร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสพเสังขราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทรมายากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายสภเพธรรมะแลตา สิ่งทั้งลายทั้งปวงทั้งที่เป็นทั้งฐารและไม่แยงฐารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราทุวางชีวิตต่างเป็นชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวงมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมายาริทักังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานมนชีวิตต่างชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตต่างเมริยตัาง ีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะังเบญญาต่งความตายของเราเป็นของเที่ยงวัฏฏะคนที่จะสังเวชายังกายโยอหอวังร่างกายไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนขันติจักวิญญาณชุดโถอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติกับตอนทัพปัตตวิญซึ่งแผ่นดินกาลิงารามีว่าประดุดังว่าท่านมาและท่านเคยนระรรงหาประโยชน์มีได้อานิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมมิโน สังขา,งทางรทั้งหลายไม่เที่ยงเนอมีความเกิดขึ้นและมีความเ่็มเป็นธรรมดาอุปัิาาิวาณิุทชันติเจสังบูปสุโมสุโภขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปความเข้าไปสนุกนับสังขา,งทางรทั้งหลายเป็นตุกย่างยิ่งสัพเพตตามรรติรรมเริงสุจาม,มริสเว์ทั้งหลา,ายทั้งปวงกำลังจะตายอยู่ที่ตายแล้วกำลังจะตายตะเทวหังมริสามิาทิเมตถาังทโย เราก็จับตาอย่างนั้นเหมือนกันความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยตอนเปิดบทที่สิบบุษบุษม่ตายจริงจี้ยังกินจกูสารังกรมมังซาเพยิปะเทยิปตังบุญจังโนอนโมทันตุสุนันตุพุนโตเยเทวะสุงิิฐานเนียธิปตาธีคาโยกาสัตถาพุนโต suwita untuk tuh kamu mundentu mata kita untuk tuh kamu mundentu sapi ayatika untuk tuh kamu mundentu sapi ayatika untuk tuh untuk สเพอาจารย์โยปชายาสุกิตาหุ่นตัวถูกกมมุ่เนโตสเพนักันตาสุกิตาหุ่นตัวถูกกมมุเนโตสเพเทวาสุกิตาหุ่นตัวถูกกามุนงเด่นโตสเพสามารถตีนางสมิชนตัวววต่อไปบทที่เป็นบทสวบูชาพู้ทวนะโมโพธิสโตกันติมายัยิติปะควานะโมโพธิสโตกันติมยัยติปะควานะโมโพธิสโตกันติมยัยิติปะควาบทที่สองปฏิฐานนักฐาน ยาเทวตาสันติวิหารวาสีนีทูเตฆาเรโพธิฆเรตันิ้งกันหิงตาธรรมชาเนนับผวันตุปูทิตาโสติพะรุณเศราวิหารมังคะเรเทราจามชานวกาเถพิโกวสาราปิกาทานาปฏิอุปการขามาเจติสาริขามาจะอิสราสปานาปูตาสุปาตาผวันตุเตสาราผู้ชาเยปีจานสัมภวะสัมเชตถาตาอุวปฏิกาในยานิการธรรมุรังปฏิจเตสาเพปิตุตัสสาภุรตุสังขยาน อรตูรตัธรรโมธรรมตราตปุคราสังโตุสมัโว่าอัตายเจะิตายาจะอัมเหระตุสัตธรรโมสัพเพปิธรรจาริโนปูิสพปุเนยามะธรเอริอาริยปเวทิเตหันนุตสัพเพปีปานิโนปุ้ตัตนเนมารถาเวทันโตกาเลเทโภภวัตตุปูถิภาวะยะสัตตานัสมิทัเมตุเมทันมาตาปิตาจกระจงนิจังบัีปุตตะกั เอวังธรรมเนรัชาโนโอปชังรักขตุสัพทาต่อไปเป็นบทเทวตาวุโยชนะปทาหรือเป็นบสนทส่งเทว,วดานะทุกขปัตตาชนิดทุกขาพยาปัตตาชนิดพยาโสกปัตตาชนิดโสกาโหตุสเพติปานิโนเอตาวตาจะอเมธีสัมปทานถุญสัมปธรรมส,สเพทตตสเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติตรีญา พานังธตูสัททายาสีรังพรธรมสัพพทาภาวนาพิรตตาพรตูตขันตูเทวตาพัตาพระท่มตีถูมังคนลคาถาโรตูสัพังสุมังครังพรตุสภเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะโสตีพตุนิรันตรังโอตูสพังสุมังครังพระตุสภเทวตาสัพพะธรรมามุภาเวนะตูสนุภาเวนะโตีพตุนิรันตรังโอตูสัพังสุมังค์รังพระตุสเทวตา สัพพะสุขานุภาเวนะสุติวนตุนิลาตะังก็เป็นบทที่สิบห้าครบทสุดท้ายก้าวจบสัพเพภุตาพระปะตาพระเจชานันทเยังพระรังอรังตันนันเทเจเชนาระคังตมิสัธธาาจจพปะโสสัพเพภุตาพระปะตาพระเจชานันทเยังพระรังอารังตันาาน,ตนันเทเจเชน,นาระคังตมิสัพปะโส สเพปุทธาพระปตฺตาปเจกานันยังพระรงันตนันเเจเชนาระัมม์จสัพโเพปุทธาพระปตฺตาปเจกันันเทยังพระรางอรัตันเทเจนามจสัพพเพปุทธาพระปตฺตาปเจกันันทยังพระรงอันตนันเเจเชนามสัพเพปุทธาพรปตฺตาปเจกนันทยังพระรงอันตนันเเจเนามมจะีสัพเพปุทธาพรปตฺตาปเจกนันยังพระร่งอรันตนันเเจนาะมมมสโส

สนที่ข้าพเจ้าได้สวดถยายพรธรรมนี้ข้าพเจ้าขอน้องกก้าทิถวายเป็นพระบุศลส่วนแด,ด่สมเด็จพระนางเจ้าสุริยิจพระบรมราชินาถพระบรมราชินีพันปีหลวงผู้สเสด็จสู่สวรรค์คารายขออนุสงแห่งบุญส่วนนี้จงเป็นสัตว์ริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แถวภาคปลอดภัยจากทุกโศกโลกภัยทางปวงให้มีแหล่งรายได้สุริยมังคง เป็นสมาที่ปัญชธรรมคำว่าไม่มีอยู่อย่างยั่งืนอยูเเยอ่เั่งเคกพระเจ้าเลยขอให้พระเจ้ามีสมาทิท,ทีิตั้งมั่นในวัฒน์บรรสอนแห่งเดชสมเดติสัมมาธิฏฐิเจ้า 9. ดังรวมอยู่ในความดีงามประการนานอีกทั้งของเทพเวลาทั้งหลายผู้ได้มโมจน,นาสุก,าร,การในบุคคลนี้โปรดประสิทธิประสาทพนน้อ,อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่ตัวมงคลพระบิดายสุธีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงมตุมมงคลทั้งปวงที่สามสิงอันบริสุทธิ์ได้จัดตั้งขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพระานุภาพเทวานุภาพและธุทนุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยฝนให้พึ่สริมงคลแก่ผู้ปกครองรละบูชาทุกการเพือ